โอ้ยว่าดอกยายก็ เลยเอาไม้หลวงพ่อ ตั้งให้
ได้ตั้งเปลี่ยนใหม่บ่
เออบ่แล้ว
ไม่กินเบียร์
หลวงพ่อเลยมาตั้ง หมู่ข่อยได้ดูมาเสร็จ
ว่าสิเปลี่ยนชื่ออยู่นั่นล่ะ
เดี๋ยวหลวงพ่อตั้งให้ผู้เดียวแหม
เป็นไงอันอยู่อยู่บ้านได้กินเบียร์บ่
นี่มันละจอน
อยู่ไส
คือลูกข่อยเกิดมายังไงหลวงพ่อตั้งให้เด้
กินอยู่
หลานเคย
บาดนี้
หลานเขย
เอาไปให้เราตั้งให้แล้วก็ว่าให้เรียกเอา
มาซื้อมากิน สามขวด
ให้เรียกเอา
กับหลานเขย
แล้วเราเขียนไว้สามชื่อเนาะให้เรียกเอา เอาเลยเอาเอาสถาพรหลวงพ่อ
อืมเอาไปเนี่ย
เจ้าใส่ล่ะ
ท่าน
เอาพี่หาง
เอาไปปลูกนั่น
อืม
ก็เลยว่าเอาสถาพรแล้วครับท่านสถาพรนี่แปลว่าผู้มั่นคงก็ว่าเนาะ
มันมันหญ้าหวานเด้นี่
อย่างนี้เปีย
อืม
จังว่าข่อยว่าข่อยเสีย
อันนี้เปียกับบ่แม่น
ข่อยเสียด้วยการตั้งชื่อ
อย่างนี้เปีย
เห็นบ่
เจ้าไปเบิ่งกัน
การตั้งชื่อข่อยเสียอยู่เด้
เราขุด ตั้งห้าแล้วเรามันยาวอ่ะแม่
หลวงพ่อใส่ชื่อให้หลานเราว่า
เอาท่านได้ตัด
ใส่ชื่อให้หลานว่าบอกสถาพรนี่ ต้องเอาแปลว่าความว่าสถาพร
อืม
แปลว่าผู้มั่นคง
มันบ่แม่นหญ้านี่เปียมันเป็นหญ้านั่นเด้นี่
บ้านนี้ ลูกข่อยมั่นคงอีหลีบัด
หญ้าหยัง
มีแต่เมียป๋าถิ่ม มันบ่ได้ป๋าเมียมีแต่เมียป๋ามันเลย
เอาว่าหญ้าเนี่ยเปียเด้อ ว่านั่น เออ บ่บ่บ่หญ้าไอ้เปียอยู่
โอ้ย ไอ้เป็นยังไง
ไอ้เปีย
นี่เปียซื่อๆบ่แม่นอันนี้เปียไก่เปียนี่มันสิ โอ้ยข่อยเบิ่งก็ออกอยู่เนาะไปเบิ่งรถนั่นเฮียน
โอ้ยนี่เปียมันบ่เป็น
อายุเธอ